สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือรายชื่อผู้ที่จะได้ ป้าย พิเศษนะคะ เป็นพวงกุญแจจากงานกฐินที่เราไปมา นี่ก็เป็นรายชื่อทั้งหมดนะ เดี๋ยวเราจะจับสดๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าใครจะได้นะคะ พามพาม เป็นใครเราไม่รู้ ตะดา จุนานคุณกวินดา รัชยาชนานะคะ รัต ติรัตสหโชคดี เป็นผู้ที่จะได้รับพวงกุญแจจากงานกฐิน NY ของปี 2563 ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ น้องกวินดารัชนานะ โอเค ยังไงติดต่อกลับที่เราด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ